สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ ช่องนี้มีแต่สาระดีๆ วันนี้นะคะเอาใจสายมูโดยตรงกันเลยค่ะ วิธีการเลือกกำไลข้อมือเสริมดวงตามวันเกิด ใส่แล้วเฮง ใส่แล้วปัง สามารถเสริมดวงให้กับตัวเรา เช่นอำนาจ โชคลาภ วาสนาบารมีเงินทอง ความรัก ใส่แล้วรวย ใส่แล้วปัง ไปดูกันว่ามีสีไหนกันบ้าง แล้วคนเกิดวันอะไรควรใส่สีอะไร ไปชมกันค่ะคนเกิดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์มีความเป็นผู้นำสูง ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจร้อนวู่วามบ้างไปนิด แต่สติปัญญาดีนะ จะได้ดีเพราะปาก เป็นคนพูดจามัดใจคนเก่งค่ะ กำไลที่เสริมดวงเรื่องความรักคือสีแดงสด ส้ม ทับทิม กำไลที่ช่วยเรื่องอายุยืนคือ ขาว ขาวนวล เพชร และไข่มุกค่ะคนเกิดวันจันทร์ วันจันทร์เป็นคนปากหวาน พูดเก่งช่างเมาช่างเอาอกเอาใจ ปากดีแต่ขี้น้อยใจ งอนเก่งแต่หายไว สีกำไลเรื่องความรักคือขาว ขาวนวล เพชร ไข่มุก สีกำไลที่ช่วยให้อายุยืนยาวคือชมพู ม่วง แดงดำ โกเมน และเพทายค่ะสำหรับคนเกิดวันอังคาร วันอังคารเป็นคนขยันขันแข็งคล่องแคล่วว่องไวนะคะ มีไฟฝันแรงกล้า ทะเยอทะยานและดันทุรังสูง เรื่องรักค่อนข้างจะหลายใจ พูดง่าย พูดง่ายๆก็คือเจ้าชู้นั่นแหละค่ะ สีกำไลที่เสริมดวงเรื่องความรักคือชมพู ม่วงแดงดำ โกเมน เพทาย สีกำไลที่ช่วยให้อายุยืนยาวคือเขียว เขียวสด มรกตและหยกค่ะถัดมาค่ะ คนเกิดวันพุธ วันพุธมีความกระตือรือร้นและอดทนเหลือหลาย แต่ไม่ค่อยจะรอบคอบ เป็นคนทำมาหากินเก่ง พูดจาดี มีความรอบรู้ ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู สีกำไลที่ช่วยเรื่องความรักค่ะ คือสีเขียว เขียวสด มรกตหยก สีกำไลที่ช่วยอายุยืนคือดำ ม่วง เทา นิลดำค่ะต่อกันที่คนเกิดวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ขยันอดทน มีไหวพริบปฏิภาณ ละเอียดรอบคอบและมีความรับผิดชอบสูง ชอบสั่งคนโน้นคนนี้นะคะ ไปเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นทนายจะดีมาก สีกำไลที่ช่วยเรื่องความรัก คือสีเหลืองสด แสด บุษราคัม สีกำไลที่ช่วยให้อายุยืนยาวคือสีเขียวอ่อน หมอก เมฆ พลอยสีขุ่น มุกดาหารค่ะวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์เป็นคนชอบเพ้อฝัน ชอบจินตนาการ พูดจาไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวล ช่างเอาอกเอาใจให้ใครต่อใครลุ่มหลง รักศิลปะดูดีและมีเสน่ห์ สีกำไลที่ช่วยเรื่องความรักนะคะ คือสีน้ำเงิน ฟ้า ไพริน สีกำไลที่ช่วยให้อายุยืนยาวคือ สีแดงสด ส้ม และทับทิมค่ะ วันสุดท้ายแล้วค่ะ คนเกิดวันเสาร์ วันเสาร์เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงมาก เงียบขรึม เก็บตัวไม่ชอบวุ่นวายกับใคร เป็นคนชอบคิดมาก คิดเล็กคิดน้อย แต่ไม่ค่อยคิดถึงใจคนอื่น ดื้อเงียบและถือดี สีกำไลที่ช่วยเรื่องความรักคือสีดำ สีม่วง สีเทา นิลดำ สีกำไลที่ช่วยให้อายุยืนคือเหลืองสด แสด และบุษราคัมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกำไลที่เราแนะนำกันในวันนี้ หลายๆคนมองมองดูแล้วรีบไปตำกันมาด่วนเลยนะคะกำไลสวยๆรออยู่และดวงปังๆก็รออยู่เช่นกันค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ